สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินทองพร้อมหล่นทับ ต้อนรับสงกรานต์ โชคทองของท่านมาจากไหน คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของโชคของพวกท่านค่ะ หลังจากที่ดาวย้ายเยอะมากๆในเดือนนี้ มาลุ้นกันหน่อยนะคะ ว่าโชคลาภของท่านนั้นจะมาจากทางไหนกันบ้างค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณส่งมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ ต่อไปนี้โชคของท่านจะมาจากคนอายุน้อย จะผลักดันให้หน้าขมำตะครุบขุมทรัพย์เลยนะคะ จะมีโชคลาภแบบลับๆ คว้าจับโอกาสดีจากการเดินทาง หรือร่วมบุญที่ไกลๆค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ โชคของท่านจะมาจากญาติ หรือผู้ใหญ่เป็นสื่อกลาง ทำให้เกิดโอกาสทางทรัพย์สินและรายได้ โดยเฉพาะจากงานเก่าปัดฝุ่น มรดกของเก่านะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ โชคของท่านจะมาจากผู้มีมิตรไมตรี สร้างบรรยากาศส่งเสริม ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง จากการลงมือปฏิบัติงาน คนมียศมีศักดิ์เอื้อเฟื้อโชคลาภให้แก่ท่านนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ โชคลาภของท่านเกิดจากการลงทุนในบุญกุศลสิ่งดีงาม จะได้รับการตอบสนองในรูปแบบของทรัพย์สินงอกงาม เกินความคาดหมายค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ โชคลาภจะมาจากโปรเจกต์ลับ เปิดโอกาสให้สร้างชื่อเสียงได้ มีดวงการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเอกสารเก่า ผู้เสียชีวิต เลขฝาโลง ทะเบียนรถฉุกเฉินนะคะ อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีกันค่ะ โชคลาภจะเกิดจากความสำเร็จ อันมีสื่อจากการคล้อยตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ ที่เราให้ความเคารพเชื่อถือ คู่ค้าคู่ครองให้โชคให้ลาภค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ว่าโชคลาภจะได้รับโชคดีจากงานการแก้ไข งานประมูลแข่งขัน พร้อมพุ่งชนความสำเร็จ การเสี่ยงดวงให้มองหาจากเลขบนบัตรคิ้วค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ โชคลาภจะได้มาจากการบรรลุข้อตกลงร่วมทำโปรเจกต์ใหญ่ ได้แรงสนับสนุนให้ราบรื่นในทุกๆด้าน โชคลาภจากการเสี่ยงมาจากคนอายุน้อยที่ทำตัวแก่กว่าวัยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ โชคลาภเกิดจากเส้นทางสู่เป้าหมายที่ปรารถนา เปิดไฟส่องสว่างให้แก่ท่านละค่ะ ถ้ามีเหตุต่ำต้อยก็จะพลิกเป็นดี ควรใช้ช่วงเวลานี้ยกระดับดวงชะตาด้วยบุญกุศลนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ โชคลาภเกิดจากการเดินทางอย่างปุบปับ การติดต่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับมิตรสหายพี่น้อง อาจได้รับโอกาสแห่งโชคที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ โชคลาภมาจากคู่ครองคนต่างเพศ เป็นเหตุทำให้ฐานะเงินทองพุ่งทะยาน อาจแจ็คพอตแตกรับโชคใหญ่ อย่างหงุดหงิดรำคาญใจ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสจะเป็นสื่อนำโชคนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ โชคลาภมาจากผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ได้รับความสำคัญ งานบรรลุเป้าหมายตามประสงค์ โอกาสแห่งโชคดีมีอยู่รอบด้านนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดโชคลาภของแต่ละราศีว่าจะมาจากทางไหนกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ